มีเราจึงมีเรื่องเงี้ย หมดเราก็หมดเรื่อง
คือความสมดุลของกายมันไม่มีนะ
อ๋อ
คุณวินัยเข้าใจคำว่าความสมดุลของกายไหม
ครับครับเข้าใจครับ
เข้าใจว่ายังไงอ่ะ
เข้าใจว่าร่างกาย ไม่สมดุลไม่สมดุลนี่ไม่สมดุลนี่เหมือนกัน คือไม่ balance
อะไร
ไม่ balance กัน
อะไร อะไรอ่ะที่มันไม่ balance
ความร้อนความหนาวความเย็นนั่นในร่างกายเนี่ยไม่ balance
อายตนะไงคุณวินัยเขาเข้าใจคำว่าอายตนะไหม
อ๋ออายตนะ รูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหม
รู้จักไหมอายต
หูตาจมูกลิ้นกายใจนะ
นะ ใช่ใช่ใช่ ไม่รวมถึงใจเดียวแค่หูตาจมูกลิ้นกายเฉย
ครับ
ถ้าหูตาจมูกลิ้นกายเนี่ยมันเป็นรูปไง เพราะรูปของคุณวินัยมันไม่สมดุล
ครับ ครับ
ไอ้ใจเนี่ยมันเกี่ยวกับ นาม
ครับ
มันเกี่ยวกับ ความรู้สึกนี่มันเกี่ยวกับนามนี่ นามนี่มันอีกเรื่องหนึ่ง นะ แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงถ้าจะปรับเนี่ยเราต้องปรับที่รูปไม่ได้ปรับที่นาม
ครับ
เพราะความสมดุลเนี่ยมันอยู่ที่ คุณวินัยเคยได้ยินคำว่าหยินกับหยางไหม
เคยได้ยินครับ
ฮะ
ได้ยินครับ
แล้วมีความเข้าใจว่าอย่างไงหยินกับหยาง
หยินหยินกับหยางนี่ก็คือความร้อนความเย็น ธาตุไฟธาตุน้ำอะไรนะ
หยินกับหยางเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง ความอ่อนความนุ่ม ธาตุดินกับธาตุน้ำอ่ะมัน คือคนเราเนี่ยเกิดมาจากธาตุดินกับธาตุน้ำใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือธาตุดินก็คือ พ่อ ธาตุน้ำก็คือแม่ เห็นไหมมหาภูตรูปทั้งสี่ มารวมตัวกันก็คือ ต่อไปก็เมื่อพ่อแม่มามีการสมสู่กันจะเกิดการปฏิสนธิใช่ไหมล่ะ แล้วก็ธาตุน้ำธาตุลมกับธาตุไฟ
ครับ
มันก็จะมาทีหลัง
ครับ
ที่ว่า ไอ้ธาตุดินกับธาตุน้ำของคุณวินัยเนี่ยมันไม่ balance กันมันมีองค์ประกอบอยู่ในส่วนของธาตุลมกับธาตุไฟด้วย แต่ว่าไอ้ธาตุที่ทั้งสี่รวมตัวกันเนี่ยมันไม่เกิดความสมดุลหรือ เรียกว่า หยินกับหยางอ่อนกับนุ่มอ่อนกับแข็งเนี่ย หรือร้อนกับเย็น
ครับ
มันไม่สมดุลกัน มันก็เกิด ผิดปกติไง
ครับ
ตอนสมัยที่คุณวินัยยังเด็กๆอยู่เนี่ย ธาตุทั้งสี่เนี่ยมันเกิดความสมดุล เราก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ที่ว่า ตอนนี้คุณวินัยคิดว่าคุณวินัยมีความสมดุลไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่สมดุลครับ
<laughs> ก็นั่นแหละ เพราะว่าหยินกับหยางเนี่ยมัน ไม่เอื้อกัน หยินกับหยางมันไม่เอื้อกัน แล้วก็ ธาตุลมกับธาตุไฟก็มันก็ไม่เอื้อกัน เนี่ยทั้งสี่ธาตุเนี่ยมันจะต้องเอื้ออำนวยกันเนี่ย หรือ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันจะต้อง เอื้อประโยชน์กัน ส่วนใจเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเพียงแค่การรับรู้รับทราบเฉย
ครับ
ๆ รับรู้อายตนะทั้งห้า ว่า ความไม่สมดุลกันมันก็จะมีปัญหา ผิดปกติอ่ะใช่ไหม
ครับ
ปกติคุณวินัยสมัยเด็กๆหรือสมัยวัยรุ่นหรือสมัย พูดง่ายเลยว่า ที่ยังร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ คุณวินัยก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเราไม่มีความสมดุลใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยคุณวินัยมีความรู้สึกแล้วว่าคุณวินัยไม่มีความสมดุลซึ่งแสดงว่า ร่างกายของคุณวินัยเนี่ยมันผิดปกติไง พอความสมดุลมันก็ไม่มี ผมต้องบอกว่า ถ้าภรรยาเนี่ยชวนไปข้างนอกเนี่ยคุณวินัยก็ต้องไปนะ เพราะว่า
หมด
มันทำให้ มันทำให้เกิดความสมดุลของตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ ตาหูจมูกลิ้นกาย
อุ๋ย เอขวดใหญ่อุ๋ยขวดเล็กที่เป็นกระเช้านะ เอฝากใครมาวะหรือส่งอะไรมา จำไม่ได้ อืม ครับ เข้าใจครับท่านสมหวังผมเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นคุณวินัยก็ต้อง